วันๆนั่งแต่กรรมฐาน ไม่เคยคิดจะนั่งกามวิตฐานเลยบ้างหรือไงฮะ พี่มากจ๋า พี่มากจ๋า
อ้าว
วันนี้
นะ
ข้าทำผัดเผ็ดปลาตีนมาฝากจ้ะ
โอ้โหนี่ นะคิดยังไงเนี่ยจะเอาตีนมาให้พี่กินเนี่ยฮะ นี่แล้วถามหน่อยสิไออาหารที่ทำมาให้ทุกวันทุกวันเนี่ย แอบใส่ยานอนหลับมาหรือเปล่า ฮะ พี่บอกตรงๆนะ เลิกคิดสักทีนะเลิกคิดที่จะเอาพี่ทำผัวสักทีหนึ่ง พี่บอกตรงว่า พี่ยังไม่อยากมีเมีย
ฉันถามพี่หน่อยเหอะว่าผู้หญิงอย่างฉันน่ะไม่ดีตรงไหนฮะทำไมพี่ถึงไม่อยากได้ฉันทำเมีย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนาคน่ะเป็นคนดีแล้วก็ดีมากด้วยแต่ตัวพี่เองเนี่ย ชาติเนี้ย พี่ปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้แล้วว่าพี่จะรักษาพรหมจรรย์ แล้วก็ไม่อยากต้องมือหญิงใด แล้วก็ ไม่อยากจะมีเมียด้วยผู้ชายในคลองพระโขนงเนี่ยก็มีเยอะแยะไป ทำไมเองไม่ไปเอาเขาทำผัววะ
ไม่เอาอ่ะข้าจะเอาพี่คนเดียวพี่มาก เป็นของข้านะ
ไม่เอาอะ
พี่มาก
แต่ข้าวเนี่ยข้าขอแล้วกันนะ
พี่มากเป็นของข้านะโอ้ย
เฮ้ย
พี่มาก
ผ้าเพื่อหลุดมาแล้วปะโถเอ้ย
พี่มากอ่ะ ทำไมไม่ยอมเป็นของข้าสักทีนะ